เหยายุทธโรจน์นะเสียงคุ้นๆนะไอ้ปู่ค่ะ
ถ่ายรถรูป
เสียงลูกศิษย์เฮาแหม
คือเสียงเลยเลยคือเสียงลูกศิษย์เฮาค่ะ
อันเซงเซงอัน
แม่เมืองบอกที่เลอ
แม่เมืองมาริมีบันเกิงบ่
โอ้แมนค่ะแมน
อ่านะคะหมอเอิบนะคะลูกศิษย์ของวงพิทยาคารนะขอบคุณนะคะ
หมอเอิร์ค่ะของวงพิยาคาค่ะ
อาจารย์ลูกศิษย์ของวงพิทยาคารนะที่
เพิ่นเป็นแม่เมืองค่ะ
ค่ะนะคะคนนี้มีความสามารถอยู่ด้วยค่ะ
มีได้เอฟปินเลยค่ะอันนั้นน่ะอยู่ด้านเทิงนะนะแมนเพิงมานะคนที่เหย่าอยู่ข้างหน้าคือแม่เมืองของแท้เลยค่ะไม่ได้มาไม่ไม่ไม่ได้ใช้ตัวแสดงค่ะไม่ได้ใช้สแตนอินตัวจริงเสียงจริงค่ะ
ไม่ได้ใช้สแตน ค่ะ
ขบวนค่ะอันนี้ขบวนอันนี้เป็นขบวนของพี่น้องไทยสกลนครนะคะ
สมาคมผู้ไทยโลก
สมาคมผู้ไทยโลกโอ้ไม่เห็นป้ายค่ะมันปิ้นอยู่นะขอโทษค่ะ สมาคมผู้ไทยโลกนะคะมาจากจังหวัดสกลนคร
โอเค
มาเฉลยเนาะ ต้นหอมบอกเอ้ย
ได้เลยค่ะ
เฉลยค่ะ โพดหน้าแก้วโอ้ ค่ะ ขอต้อนรับค่ะคุณแม่บ้านตะดอน
โมกนะคะ
โอ้มีเธอหอมคุณแม่
ต้อนรับนะคะคุณพี่
เธอหอมค่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีภาษาเอ้ยกับ
อ้าย
ค่ะคือภาษาบ้านเฮานะคะเพื่อนมาหอมเพื่อนหอมได้เพิ่นว่ามีผู้ไม่เท่าผู้เท่าน่ะไม่ยางมีไม่ได้เด้อเพิ่นว่าจะมีได้
ค่ะ
ค่ะ
มาเอื้อค่ะมีการเอาแวกแอดมานะคะมี
อยู่ดี
อำเภอบ้านโมง้นะคะสมาคมผู้ไทยโลกที่เดียว
โอ ค่ะ ค่ะอำเภอบ้านโมงไปที่จังหวัดสกลนครที่เหลือค่ะ
สกลนคร
ทดสอบทดสอบตอนนี้ท่านสสกำลังทดสอบพิธีกรว่าอำเภอบ้านโมงมาจากที่เลิศเพิ่นว่าจะนี้เลยค่ะอำเภอบ้านโมงก็มันคือจังหวัดสกลนครค่ะอยู่ป่าทางพูนไปทางกันอำเภอตะว่างนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับเลยค่ะ
อำเภอตะว่างอำเภอพัฒนานิคมทางนี้ละนะคะ
ทุกๆขบวนนะคะ หลังจากถุงสดอกไม้ก็กลายเป็นโมงนะคะนี่
เอา คุณครูป้อมค่ะคุณครูป้อมกันได้จากโมงบอกค่ะ โมงบอกค่ะ ค่ะ
สวยนะคะคุณป้อม
สวยนะคะมือนี้นะคะ
แดง
โอ้โห
อ๋อ
เสียงเอกราชนะคะ
เสียงเอกราชนะคะ
ค่ะไทยเขาลงเสียงเอกราช
ที่เธอ
บ้านโมง ขบวนต่อไปเป็นขบวนเพลงเนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องไทยพูดนาแก้วนะคะในบ้านโมงที่มาลงจักสวนแห่ในวันนี้นะคะหรือว่ามาไล่เพื่อจักมาไล่มาเลยก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าทางแต่งตัวของบ้านนี้คือจะได้เบิ่งซินแน่คนนาแก้วน่ะถือซินน่ะจะเป็นแทบแดงสามเส้นได้แต่ว่าทางทางบ้านโมงเขาจะเป็นออกผ้าคือผ้าไหมนะคะแสดงว่าบ้านเธอมีความสะอาด เป็นรอยผ้าสบายคือเดียวกันเลยนะคะ ผ้าแพร่สบายเลย ไม่ได้ตัดกันเลย อันนี้เป็นสีเดินน้องไปนะดีนะคะ โอ้คุณผู้คนสวย มุกดาหารค่ะ ไทยนะชาวสะอือและจะหาพุทธจะเลี้ยวทางพุลาค่ะอันทางขั้นไปทางเขาวงกะออกไปเจอบ้านบัวขาวตะก้อนนะคะจะเลี้ยวซ้ายไปตรงไปเลยๆนะคะแล้วก็ผ่านมองอันเขาฮอมาภูเขาคนก็อันที่เขาห้องเอทางไม่นะ เขาผู้ เขาผู้เขาผานะคะ
อันไม่ลูกนะคะ
เยอะได้ต้นหลงเอสถานเยอะเว้าน้ำดี
ซิกเนเจอร์ของ
นะคะเป็น signature ค่ะระหว่างกุชินาร่ายกับมุกดาหารนะคะ กาฬสินธุ์กับมุกดาหารเนาะ
หลายๆหลายๆครั้งได้ที่แรกเราได้เจาะเลือดลงไปได้เลยค่ะ
เหมือนค่ะ เออกะละหารค่ะอื้อ ค่ะแล้วให้ให้มุกดาหารนะเพื่อนละได้อัน ซอสาวใหม่
ก็สาวใหม่นะคะว่า
อืมซอสาวใหม่ ค่ะ
สู้ชีวิตเด้อันบอแม่พี่น้องว่า
ซอยค่อยเนี่ยเด้อ
อัน ว่าว่าคำเริ่มมาแล้วพิธีกรสองคนแหละคือกัน รับสัญญาณไม่ได้นะคะ
ค่ะแล้วก็ได้หน้าใหม่ได้อันนี้นะ หน้าไหมอันนี้นะคะอันภาษากลางว่าธนู
ธนูบอก
คือธนูนะคะแต่ว่ามันมีนะเขามองว่าหน้าไหมหน้าไหมอันนี้ละอันเพิ่นมาเดียวยิ่ง
แต่ห้องฟัง
อันอัน แบ่งที่ดินเดียวนะสมัยนั้นนะว่าเพื่อละหนึ่งเพื่อละอันได้เป็นเจ้า เพื่อละได้เป็นหัวหน้าของเผ่าผู้ไทยชนนี้นะ
เราใช้อันนี้
อ่าประวัตินะนะคะเพิ่นจะใส่หน้าไม้นี่ละบัดผู้สลาดละเอาอันที่พูดนะเสื้อไปดอกธนู
ค่ะ
ไปติดหน้าผาก็ได้ตัวอันนี้เราอะ
โตค่ะแต่ว่าเป็นที่เราเป็นเส้นนี้
เออ มันได้ที่ไปที่มา
เป็นให้เส้นนี้
สลาด
เดี๋ยว
คนผู้ไทยสลาด
เป็นคนไทยสีพนมไพร